สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะพาทุกท่านไป เข้าป่านะครับ ไปหาผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ในป่านะครับนั่นก็คือ มะมุดป่านะครับหรือ ภาษาใต้นะครับภาษา บางคนเรียกว่า มะม่วงป่านะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมา เดินป่านะครับ เป้าหมายหลักในวันนี้นะครับ ก็คือตาม เดินมาหา ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับของภาคใต้นะครับ ซึ่ง ชาวใต้เรียกว่า มะมุดป่านะครับหรือภาษายาวีสามจังหวัดก็เรียกว่า มาแจนะครับ มาแจนะครับลูกมาแจ นะครับถ้าเรียกเป็นภาษา กลางๆก็คือ มะม่วงป่านะครับเป็นผลไม้ในป่านะครับ เวลา อยากทานก็ต้องเดินมาหาในป่านะครับไม่ไม่มีใครปลูกไว้ที่บ้านหรอกนะฮะ นะครับปีหนึ่งก็จะมีแค่
สวัสดี
หนึ่งหนึ่งครั้งนะฮะเป็นฤดูกาลนะครับช่วง ปีละครั้งนะครับซึ่งปีนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือน กรกฎานะครับ นะครับ มิถุนากรกฎานะครับ ผมเดินมาสามกิโลนะฮะพา ภรรยาและก็ลูกมา ตามหาลูกมะมุดนะครับเพื่อ มา อ่า ลิ้มรสแล้วก็ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่วันนี้เราก็ตอนนี้เราถึงที่ใต้ต้นมะมุดนะฮะ นะครับ นี่คือต้นมะมุดนะครับนี่นะครับ นะครับ อันนี้ถือว่าต้นเล็กนะครับ นะครับ นะครับ ขนาด หนึ่งคนโอบนะครับถ้าใหญ่มากก็ประมาณสามคนโอบก็มีนะครับสี่คนโอบก็มีเป็นต้น ที่อายุมากนะครับส่วนอันนี้เป็นต้นที่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นะครับ ดูขนาดความสูงนะครับ นี่นะฮะ นะครับความสูงก็ประมาณ ประมาณสิบห้าเมตรหรือยี่สิบเมตรนะครับ นะครับ นะครับ นี่เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับลูกมะมุดนะครับ นี่นะครับ นะครับลักษณะก็คือ อ่าเหมือนกับ ลูกมะม่วงนะครับแต่ว่าเปลือกจะหนานะครับ นะครับ เปลือกจะแข็งนะครับ นะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ มะมุดนะครับ ที่เราจะค้นหากันนะครับ นะครับมีสัตว์นะครับมา มากินนะครับเห็นไหมรอยสัก นะครับ นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ มะมุดนะครับ เรามาดูซิว่าจะเก็บได้กี่ลูกนะครับ สำหรับมะม่วงป่า มะมุดนี้นะฮะก็มีเฉพาะภาคใต้นะครับคนใต้ก็จะรู้จักกันดีนะครับ ปีละครั้งนี่ก็คือต้น ต้นต้นกล้าของมันนะครับ นะครับ เกิดจากลูกของมันที่หล่นลงมาแล้วก็ เม็ด ก็เกิดเป็นต้นกล้านะครับสามารถที่จะ ย้ายไปปลูกได้นะครับ แต่แต่ว่าไม่ค่อยนิยมนิยมปลูกนะครับ ส่วนใหญ่มันจะขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเป็นเกี่ยวกับสัตว์ที่คาบไปกินแล้วก็ไปทิ้ง เม็ดไว้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็ได้ นี่นะ ห้าหกลูกนะครับเดี๋ยวจะลองหาให้ทั่วอีกที นำมา ใส่ในแกงทำแกงส้มนะครับ ใส่ เนื้อนะครับ ใส่กุ้งก็ได้นะครับ นำมาทำเป็นยำนะครับเหมือนกับยำมะม่วงนะครับเอา มะมุดดิบนะครับมาสับสับสับแล้วก็ทำเครื่องยำ กินแซ่บๆก็ได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทานให้ดูนะครับว่า มะมุดป่านะครับ มีรสชาติ สดๆใต้ต้นนั้นมีรสชาติอย่างไร นะครับอร่อยขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะ ปอกเปลือกแล้วก็ทานให้ชมนะครับว่า มะม่วงป่านั้น รสชาติเป็นอย่างไรนะครับอุตส่าห์เดินมาไกลลุยป่านะครับนะครับปีหนึ่งก็มีแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ผลไม้ชนิดนี้ไม่สามารถที่จะหาซื้อตาม ร้านผลไม้ ทั่วไปหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีขายนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับนี่นะครับ อืมหอมครับ หอมมาก อันนี้นิ่มกว่า เดี๋ยวผมจะแกะให้ทาน ลองทานให้ดู ครับนี่นะครับเนื้อมันจะออก เหลืองๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ในการปอกก็ปอกเหมือนมะม่วงทั่วๆไปนะครับ
ไม่ ไม่ได้ดูหรอก อืม
นี่นะครับ
Mommy, mi pekan.
นี่นะฮะ นี่บอกแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ ส่วนท้ายของ ส่วนตูดนะครับของ มะม่วงป่านั้นจะหวานกว่าส่วนหัวนะครับ หวานครับ หวานมากนะครับแล้วก็เนื้อจะออก อ่าหยาบๆนะครับมีเส้นใย นะครับหยาบๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะฮะ อร่อยครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่า เป็นผลไม้ที่หายากและก็อร่อย นะครับ ปีหนึ่งก็ มีครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีเฉพาะภาคใต้ นะครับภาคใต้คนใต้จะรู้จักดี นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ นะครับสำหรับวันนี้มะม่วงป่าหรือ มะมุดนะครับหรือภาษายาวีเรียกว่ามาแจนะครับก็เป็นผลไม้ที่ สามารถ ทานได้อร่อยนะครับเป็นอาหาร คู่คนใต้ผลไม้คู่คนใต้มายาวนานนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ครับ
Dia apa?
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Eh, kenapa? Sama.